โรคสะเก็ดเงินที่เล็บน่ากลัวค่ะ ถ้าเราไม่รีบแก้ไขวันนี้เรามาเรียนรู้กัน เพราะว่าสิ่งสำคัญก็คือเราต้องปกป้องเล็บของเราให้ดีนะคะ เพราะถ้าเราไม่รีบปกป้องเนี่ยอาจจะเป็นสะเก็ดเงินก็ได้นะคะ นี่ก็คือสภาพโรคสะเก็ดเงินที่เล็บนะคะ ถ้าเราเรียนรู้แล้วก็ป้องกันตนเองก็จะบรรเทาอาการแล้วก็แก้ไขภาวะสุขภาพได้เร็วขึ้น โรคสะเก็ดเงินเป็นโรคที่มีการอักเสบเรื้อรังของผิวหนังอีกโรคหนึ่งที่มีผลต่อคุณภาพชีวิตของผู้ป่วย เกิดการแปรปรวนของภูมิคุ้มกันของร่างกาย และไปกระตุ้นการแบ่งตัวของเซลล์ผิวหนัง โดยมีพื้นฐานมาจากพันธุกรรมและสิ่งกระตุ้นจากภายนอก พบบ่อยในช่วงอายุ 20-40 ปี และพบได้ประมาณร้อยละ 1-2 ของประชากรทุกเชื้อชาติ แล้วก็ทั้งเพศชายและเพศหญิงพบได้เท่าๆกันนะคะ สาเหตุของโรคเนี่ย โรคสะเก็ดเงินที่เล็บเนี่ยมีสาเหตุมาจากพันธุกรรม สิ่งกระตุ้นภายนอก และนอกจากนี้ยังพบว่าโรคสะเก็ดเงินมีความสัมพันธ์กับภาวะอ้วน ภาวะไขมันในเลือดสูง และภาวะเบาหวานด้วยนะคะ การวินิจฉัยโรคสามารถวินิจฉัยจากลักษณะของเล็บที่ผิดปกติ ดังกล่าวข้างต้นเหมือนในภาพที่นำเสนอไป ร่วมกับมีรอยโรคสะเก็ดเงินที่อื่นๆของร่างกาย เดี๋ยวก็จะมีเนื้อหาตามรายละเอียดเพิ่มเติมมาให้ในคลิปต่อไปนะคะ หากรอยโรคไม่ชัดเจนสามารถยืนยันการวินิจฉัยด้วยการตัดชิ้นเนื้อส่งตรวจทางพยาธิสภาพเพิ่มเติมสำหรับการวินิจฉัยแยกโรคควรแยกโรคออกจากโรคอื่นๆที่เล็บก็คือเชื้อราที่เล็บและภาวะอักเสบของเล็บชนิดอื่นๆด้วยนะคะ มีผื่นหนานะคะ อาการก็คือมีผื่นหนาสีแดงขอบชัดเจนคลุมด้วยขุยหนาๆขาวๆนะคะ สีคล้ายสีเงิน ซึ่งสามารถขูดออกได้ง่ายเมื่อเราขูดขุยหมดก็จะมีจุดเลือดออกบนรอยผื่น ผื่นอาจเกิดบนรอยถลอกนะคะ เป็นรอยแผลถลอกหรือรอยแผลผ่าตัดได้หมดนะคะ ผื่นผิวหนังมักกระจายไปตามบริเวณที่มีการเสียดสีอย่างเช่นศีรษะนะคะ ไรผม บริเวณหลัง สะโพก ข้อศอก เข่า หน้าแข้ง ข้อเท้า ฝ่ามือ ฝ่าเท้า ถ้าที่เล็บเนี่ยพบจะมีหลุมนะคะ เล็บก็จะล่อน ปลายเล็บก็จะหนา มีขุยใต้เล็บ หรือมีจุดสีน้ำตาลอยู่ใต้เล็บ ข้อมีการอักเสบของข้อ ซึ่งอาจเป็นไปได้ทั้งข้อใหญ่ข้อเล็ก เป็นข้อเดียวหรือหลายข้อ และอาจจะมีข้อพิการตามหลังการอักเสบเรื้อรังได้นะคะ ลักษณะของสะเก็ดเงินที่เล็บเนี่ยไม่ได้ธรรมดานะคะ มีการรุกรามของเชื้อและทำให้เกิดการอักเสบนะคะ ลักษณะผื่นพบได้หลายลักษณะ เช่นผื่นหนาเฉพาะที่หรือกระจายไปในบริเวณที่มีการเสียดสีทั้งศีรษะไรผมสะโพกศอกเข่าหน้าแข้งข้อเท้าฝ่ามือฝ่าเท้า ผื่นขนาดเล็กเท่าหยดน้ำหรือเล็กกว่า1เซนกระจายทั่วตัวพบบ่อยในเด็ก ตามหลังการเกิดไข้ประมาณ 1-2 สัปดาห์ ก็คือจะมีไข้นำมาก่อนนั่นเองนะคะ ผิวหนังแดงลอกทั้งตัว และก็มีผื่นชนิดตุ่มหนอง พบตุ่มหนองเล็กๆที่ปราศจากเชื้อโรคบนผื่นสีแดงนะคะ อาจเป็นเฉพาะที่เช่นฝ่ามือฝ่าเท้าปลายมือปลายเท้านิ้วเท้าหรือกระจายทั่วตัว ความผิดปกติของเล็บ เช่นเล็บอาจจะล่อนหลุดออกปลายเล็บหนามีขุยอยู่ใต้เล็บ หรือมีจุดสีน้ำตาลที่เล็บ อาจพบการอักเสบของข้อ พบได้ทั้งข้อใหญ่ข้อเล็ก หรือเป็นทั้งข้อเดียวหรือหลายข้อ และอาจมีความพิการตามหลังการอักเสบเรื้อรังนะคะ ลักษณะก็คือกลัวความพิการนี่แหละนะคะ สรุปอาการโรคของสะเก็ดเงินที่เล็บนะคะ จะเกิดได้2ตำแหน่งที่พบบ่อยนะคะ ก็คือตำแหน่งแรกอาจเกิดที่ใต้โคนเล็บที่มีเนื้อเยื่อตัวสร้างเล็บ เขาเรียกว่า nail matrix นะคะ disease นะคะ หากรอยโรคเกิดที่ตัวสร้างเล็บแล้ว เล็บที่จะงอกออกมาอาจพบร่องรอยเป็นหลุมเป็นร่องขวาง เล็บแยกชั้น เล็บขรุขระไม่เรียบ หรืออาจพบจุดสีขาวที่เล็บได้นะคะ เราก็สังเกตดูถ้ามีอาการผิดปกติต้องรีบไปพบ หมอนะคะ เพราะว่านี่คือโรคสะเก็ดเงินแล้วนะคะ ส่วนตำแหน่งที่2ที่พบรอยโรคสะเก็ดเงินเกิดขึ้นที่ฐานเล็บเขาเรียก nail bed นะคะ เล็บที่งอกออกมาอาจจะมีลักษณะหนาและแข็ง มีแผ่นเล็บไม่ติดกับฐานเล็บ มีจุดเลือดออกใต้เล็บ และอาจพบวงคราบสีเหลืองหรือสีส้มที่เล็บนะคะ ก็เป็น trachyonychia นะคะ หรือ lichen นะคะ planus นะคะ ซึ่งเป็นลักษณะรอยโรคที่เฉพาะของตำแหน่งของโรคที่เกิดอยู่บริเวณฐานเล็บนะคะ ส่วนการรักษาโรคสะเก็ดเงินเนี่ยนะคะ เป็นโรคผิวหนังเรื้อรังไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้นะคะ ย้ำนะคะ ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ แต่เราสามารถควบคุมโรคได้และเป็นโรคที่ไม่ติดต่อ มีสาเหตุที่ทำให้โรคเกิดกำเริบขึ้น ผู้ป่วยจึงควรหลีกเลี่ยงสาเหตุเหล่านั้น เช่นการดื่มเหล้าความเครียดนะคะ การพักผ่อนไม่เพียงพอ พอภูมิต้านทานเราต่ำ มันก็จะมีการกระจายโรคเฉพาะบุคคลมากขึ้นนั่นเองนะคะ วิธีการรักษาก็มีหลายวิธีนะคะ อันนี้จะพูดเบื้องต้นก่อนนะคะ เป็นภาพรวมก็คือการใช้ยาทา การใช้น้ำมันดินนะคะ ดิทรานอลนะคะ หรือสเตียรอยด์นะคะ คาพิโพไทออลนะคะ ยารับประทานนะคะ เป็นยารับประทานหรือยาฉีด biologic นะคะ หรือการฉายรังสีอัลตราไวโอเลตนี่คือการรักษาแบบรวมนะคะ เดี๋ยวจะมากล่าวถึงการรักษาเฉพาะนะคะ ตอนนี้เรามารู้ก่อนนะคะว่าสะเก็ดเงินที่เล็บเนี่ยเป็นโรคที่รักษาหายค่อนข้างยาก จำเป็นต้องใช้วิธีการรักษาร่วมหลาย ๆ วิธีได้แก่ อันที่หนึ่งเราต้องหลีกเลี่ยงการชนหรือการกระแทกซ้ำที่ปลายเล็บ ก็คือเรารู้ว่านิ้วไหนเป็น เราก็ต้องระวัง เพราะว่าถ้าไปชนหรือกระแทกซ้ำๆจะกระตุ้นให้ตัวโรคเป็นมากขึ้นนะคะ ใช้ยาทาซึ่งมีอยู่2กลุ่มก็ที่กล่าวไปมีทั้งสเตียรอยด์แล้วก็มีทั้งวิตามินดีอะนาล็อก นะคะ แล้วก็มีการฉีดยาสเตียรอยด์เข้าใต้เล็บ ยากินมักใช้รายที่เป็นมากนะคะ แล้วก็อาจจะใช้ยาทางระบบอื่นๆร่วมด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะซิทินินนะคะ เมโทรทรีซิกนะคะ หรือไซโปรสปอรินนะคะ แล้วก็กลุ่มยา biologic ส่วนเลเซอร์ชนิดที่เขาเรียกว่า Pulse Dye Laser นะคะ ก็คือการศึกษาว่าถ้าใช้เลเซอร์ชนิดนี้นะคะ จะรักษาได้ค่อนข้างดี แล้วก็ต้องทำเดือนละครั้งติดต่อกัน 3-5 ครั้งนะคะ ก็เป็นเลเซอร์เฉพาะจุดนะคะ แล้วก็ข้อที่ 6 นะคะ ก็คือควรทาครีมให้ความชุ่มชื้นที่มือบ่อยๆ ให้เล็บบ่อยๆนะคะ แล้วก็สม่ำเสมอไม่ให้มือแห้งเล็บแห้งนะคะ แล้วก็ควรหลีกเลี่ยงการทำเล็บแต่งเล็บ ควรตัดเล็บให้แค่สั้นก็พอ แล้วก็อย่าให้คมนะคะ แล้วก็ควรใส่ถุงมือถ้าต้องใช้ทำงานหลีกเลี่ยงการใช้มือสัมผัสสารเคมีและตัวทำละลายโดยตรงนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดความผิดปกติขึ้นบนเล็บของคุณเมื่อใดพึงระลึกและไม่ควรมองข้าม เพราะว่าอาจเป็นลางบอกเหตุถึงโรคสะเก็ดเงินขึ้นมาได้นะคะ โรคสะเก็ดเงินเหมือนที่บอกนะคะว่าน่ากลัวนะคะ เป็นโรคที่รักษาไม่หาย และถ้าเป็นแล้วมันจะมีการ ลุกลามอยู่เฉพาะในตัวของท่านเองแล้วอาจจะลามไปสู่อวัยวะตัวอื่นข้ออื่นๆ ข้อใหญ่ข้อเล็กได้หมดเลยนะคะ และต่อมาก็ทำให้เกิดความพิการได้ด้วยนะคะ ข้อควรระวังยารับประทานบางชนิดมีผลข้างเคียงที่รุนแรงก็ควรใช้ในขณะที่เป็นมาก ยาบางขนาดอาจทำให้โรคกำเริบ จึงควรหลีกเลี่ยงการซื้อยาหรือทายาแบบใช้วิธีการซื้อเองไม่ได้ปรึกษาแพทย์ต้องปรึกษาแพทย์นะคะ เพราะโรคสะเก็ดเงินเนี่ยน่ากลัวมากนะคะ แล้วก็ประเดี๋ยวคลิปวิดีโอต่อไปเราจะไปรู้เรื่องโรคสะเก็ดเงินให้มากขึ้นกว่านี้ไปอีกนะคะ ก็ติดตามชมข้อมูลนะคะต่างๆ คลิปวิดีโอย้อนหลังได้ที่ YouTube Hug Health and Herb นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอที่ 126 เรื่องโรคสะเก็ดเงินที่เล็บน่ากลัวถ้าไม่รีบแก้ไขนะคะ แล้วก็ติดตามข้อมูลของหมอปอได้ที่ Facebook ดร.วริศราดาวันนะคะ LINE แอดสแกน QR Code ตัวนี้ก็สนทนาสอบถามเรื่องปัญหาสุขภาพได้ค่ะสำหรับเนื้อหาที่หามาวันนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ รวบรวมขึ้นเพื่อส่งเสริมให้ทุกท่านเข้าใจรอยโรคที่เกิดขึ้นและก็ปกป้องคนที่เรารักได้ เราต้องรู้ทันโรคค่ะ เพราะว่าปัจจุบันนี้ถ้าเราไม่รู้ทันโรคเราจะต้องสูญเสียอะไรมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสูญเสียเวลาสูญเสียค่าใช้จ่ายแล้วก็ทำให้รายได้ของครอบครัวลดลงนะคะ แล้วเกิดภาวะเครียดตามมา ซึ่งเราก็ปกป้องกันได้นะคะ ด้วยการส่งเสริมความรู้กันแบบนี้ละค่ะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีกดไลค์ให้หน่อยนะคะ ถ้าคิดว่าใช่ฝากแชร์ให้ด้วย เพื่อเป็นสะพานบุญส่งต่อสิ่งดีๆให้กันและกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ